สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าสิ่งที่เขาคิดอยากที่จะทำให้กับคุณ แต่เขายังไม่ได้ทำ สิ่งที่เขาอยากพูดให้กับคุณ แต่เขายังไม่ได้พูดไปดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ ผู้ที่เข้ามาชม random ในครั้งนี้คุณน่าจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุดินมังกรกันย์พฤษภชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ตัวคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ว่าเอ่อผ่านความผิดหวังเสียใจ แล้วก็กลับมาดูแลรักษาตัวเอง เยียวยาตัวเองถึงจุดที่ว่าดีมากๆแล้ว การงานก็ดี การเงินก็ดีทุกอย่างนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะทำงานหนัก เพราะว่าคุณคาดหวังความสำเร็จไว้ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานเสริม งานสื่อออนไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่อาหารก็ได้นะคะ อืม แล้วก็อยู่ในจุดที่ว่าโอเคแล้ว กิจการคุณรุ่งโรจน์แล้วก็ดีมากๆนะคะ คุณมีความสุขในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ย จุดนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน มันเริ่มผ่านไปได้ด้วยดี แล้วคุณก็มีมีกัลยาณมิตรที่ดี แต่ในใจคุณน่ะคิดว่าเขาเกินคำว่ากัลยาณมิตร แต่คุณก็ยังไม่ค่อยกล้านะคะ ที่จะคิดอะไรให้มันไกลมากไปกว่านั้น เพราะว่า ด้วยว่ามันผูกพันกันแบบเป็นเพื่อนมาก่อนนะ มันเป็นคนรู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ย มาคิดแบบนั้น เพิ่งจะคิดได้เมื่อไม่นานนี้ ด้วยอะไรหลายอย่างที่เขาเคยทำให้คุณเมื่อในอดีต ทำให้คุณนึกถึงความดีของเขา แล้วก็นึกถึงหลายอย่างนะ พอคุณมาประมวล เฮ้ย หรือว่าเขาชอบเราวะ เฮ้ย ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก ที่ผ่านมาเราเองนั่นแหละที่ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกเขา หรือว่าช่วงนั้นตัวคุณอาจจะมีคนในใจอยู่ก็ได้ คุณก็เลยไม่ได้มองถึงตรงนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีตุลได้ เขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ พูดจาตรงๆ ชัดเจน บางครั้งอาจจะออกแนวเป็นแบบซื่อบื้อ เป็นแบบพูดตรงๆ ในลักษณะที่ว่า เฮ้ย หวานบ้างก็ได้นะ อะไรบ้างก็ได้ แต่ไม่ เขารู้สึกไงเขาก็จะพูดแบบนั้น เพราะเขาคิดว่าเรื่องจริงมันก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เขาจะต้องพูดแบบนั้นนะ ฝืนไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้นะ การติดต่อระหว่างกันเนี่ย มันก็ใช้สื่อโซเชียล แล้วก็มีการไปมาหาสู่กันบ้าง ที่ผ่านมารู้สึกดี รู้สึกว่า เฮ้ย คุยกันได้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ สังสรรค์กันมันดีนะ แล้วก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไร ถึงว่ามันไม่มีความชัดเจนว่าจะคบกันในลักษณะแบบไหน แต่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อน เป็นอะไรได้แบบนี้ เขาก็คิดว่า การที่คุยกันกับคุณเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาก็ต้อง save ตัวเอง เอาทำไมอ่ะเป็นอะไรต้องต้อง save มันเป็นเพราะว่าตัวเขาอ่ะ บางครั้งนะเขากลัวว่าเขาจะรู้สึกกับคุณมากไปกว่านั้น นั่นแสดงว่าเขามีใจให้กับคุณ อืม แต่ตัวเขาไม่กล้าที่จะทำอะไรมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขามองว่าตัวเขาน่ะ เป็นคนที่ เนี่ย สี่เหรียญออกแนวว่า เจียมตัวถ่อมตน คุณดูดี คุณเป็นอะไรที่โดดเด่นในวงสังคมของคุณ และเขาเนี่ยเขาอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่อาจจะถ้าไปยืนเทียบเคียงกันอย่างเงี้ย คุณจะเด่นแล้วก็เขาจะเป็นรอง เขาไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนมากๆ เขามีความประหม่านะ แต่จริงๆแล้วในใจเขาน่ะ เหมือนกับเขาอยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ ในรูปแบบที่เกินจากคำว่าเพื่อน เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ มันไปตรงใจเขาตรงสเปค ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีคนชอบนะ คนคนนี้เข้าใจผิดแล้ว เขาก็มี sex appeal สูง ในขณะที่ตัวเขามองว่าตัวเขาอ่ะไม่มีเสน่ห์ ตัวเขาด้อย ตัวเขาอะไรต่างๆนานา แต่มันเป็นที่หมายตาของผู้หญิงหรือผู้ชายสลับกับฝั่งเอานะ มากมายในความที่น่ารักใสๆของเขาแบบนั้นน่ะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าจริงใจ friendly อย่างเงี้ยนะ หลายคนชอบเขา แต่เขาก็มองว่าเป็นเพื่อนแหละดีแล้ว ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น แต่เขากลับมีความรู้สึกมากกับคุณในลักษณะเป็น Two of Cups คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกกับเขาในช่วงเวลานั้น แต่ตอนนี้อ่ะเขาเขาคิดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณมาก เขาไม่เคยมองว่าคุณเป็นตัวเลือกหรือเป็นใครที่เหมือนกับที่ผ่านมาในชีวิต แต่คุณเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขา เนี่ยแหละสิ่งที่เขาไม่กล้าที่จะพูดกับคุณหรือแสดงออกซึ่งความรู้สึก อย่างที่บอกเขามองอะไรหลายอย่างในระหว่างความต่างของคุณและเขานะ เขาดีใจมากที่เวลาเขาได้เห็นคุณหรือเขาได้คุยกับคุณทุกครั้งอ่ะแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือการติดต่อสื่อสารไม่มาก แต่เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณยังไงไม่รู้อ่ะ มันมี sex appeal สูงอ่ะที่ดึงดูดได้นะคะ ดึงดูดได้มาก ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยต้องการต้องการคุณเนี่ยในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่มันตีขึ้นมาเขาไม่สามารถ control ได้ เวลาที่ได้พบได้เจอคุณน่ะเขาก็เลยต้องเก็บอาการซ่อนอาการเป็นแบบนั้นนะ เออเขาชอบที่เวลาคุณน่ะเผลอคุณน่ะทำอะไรด้วยตัวของคุณเองในลักษณะที่ว่าการคุยปฏิสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้มีอัธยาศัยที่ดี มันเป็นธรรมชาติเขาดูออก คนคนนี้ผ่านคนมาเยอะนะ ไม่ใช่ว่านู่นนั้นนี้นะ ผ่านคนมาเยอะเขารู้ใครแซงใครทำจริงหรือไม่ทำจริง อันนี้คือยุงกัด และตัวลิ้นตัวไหลนะ และช่วงเวลาที่การคุยกับคุณน่ะนะ แล้วบางครั้งที่คุณนิ่งเงียบหายไป และเขาก็นิ่งเงียบ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย ไม่เห็นติดต่อคุณมาเลยหรืออะไร คุณรู้เปล่าว่า ใจเขาก็อยากติดต่อคุณ แต่เขาไม่กล้าไง เขาไม่รู้ว่าติดต่อคุณไปช่วงเวลานั้น คุณจะโอเคไหม คุณจะรำคาญหรือเปล่า เขากังวลใจในเรื่องของคุณหลายอย่าง จนมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีอีโก้ แต่จริงๆเปล่าเลย เขาแค่เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ เคารพสิทธิส่วนบุคคลค่อนข้างมาก แล้วเขาก็โดยปกติไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครอยู่แล้ว อยู่คนเดียวได้นะ กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายอะไรก็ได้ และที่สำคัญคืออารมณ์โคตรดีเลยนะ อารมณ์ดีมากๆ ใครคุยกับเขาอ่ะ ก็จะรู้สึกสนุกสนานไม่เครียด เขาเป็นคนที่หลายคนรักและก็หลายคนหมายปองเขานะคะ เข้าคอนเทนต์ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมากๆ แต่เขาไม่สามารถบอกได้ ก็คืออย่างที่บอก รู้สึกรักแรกพบ ชอบ แล้วก็ตรงใจมากๆ ทุกตรงอ่ะ ไม่ต้องเอาปากกามาวง มันทุกตรงในความเป็นคุณอ่ะ ในความที่เป็นคุณแบบนั้น อืม แล้วเขาชอบในความเด็ดขาดของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่เสแสร้ง ไม่ชอบก็คือบอกไม่ชอบ ชอบก็บอกชอบ แต่คุณจะอ้างอิงด้วยเหตุและผล ไม่ชอบเพราะอะไร ชอบเพราะอะไร มันจะแตกแขนงออกไปใน เขาเรียกว่าในข้อความหรือความหมายนั้นๆน่ะ ซึ่งบางครั้งเขามองว่า เฮ้ย มุมมองของคุณนี่มันกว้างไกล มันโอเคว่ะ ไม่เคยเห็นใครจะเป็นแบบคุณ ในขณะที่ตัวคุณก็ไม่ได้ทำตัวเวอร์วังอลังการจะต้องเป๊ะเป็นคุณครูหรืออะไรก็เปล่า แต่คุณก็ทำตัวสบายๆ แต่ในความสบายๆของคุณน่ะ คุณมีอะไรมากกว่าที่เขาคิดไว้เยอะนะ เออ และบางครั้งที่ตัวคุณดูนิ่งๆเฉยๆอ่ะ แค่คุณนิ่งเฉยอ่ะ เขาก็รู้สึกกลัวแล้วก็เกรงใจมากๆแล้วนะ คุณและเขามันมีพลังงานไพ่คู่เกิดขึ้น ก็คือ Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles เป็นคนที่รักความมั่นคงเหมือนกัน เป็นคนที่อารมณ์ที่มั่นคง ถ้าคิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ จะไม่เปลี่ยนแปลงไปมาแบบนี้ รู้จักการรอคอยเช่นกันนะคะ อืม เขาชอบเวลาคุณทำงาน คุณมี passion คุณเท่ คุณเก่งนะ เขาอยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจคือ เธอรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ย คนที่เหมือนผีตายซากอย่างเราอะกลับมามี passion กลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งอะมันเป็นเพราะวันที่เราได้เจอเธออะได้เจอเธอในวันที่เธออะ ได้มาให้เราได้เห็น ได้มาให้เราได้เจอว่า ยังมีผู้หญิงแบบนี้อยู่ในโลกเนี้ย ที่มีความสดใสน่ารักความเก่ง เก่งในทุกๆอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ไม่เรื่องมาก มันตรงใจเรา ที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอแบบนี้เลย เจอแต่อะไรที่ค่อนข้างยาก ยากแล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปต่อ เราก็ไม่อยากที่จะอธิบายอะไรมากมาย เราไม่อยากเปรียบเทียบ แต่เธอไม่เหมือน แต่เธอเป็นอะไรที่เราคิดว่า มันไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีอ่ะ แต่มันก็ได้เจอนะ เวลาไม่ได้คุยกับเธอ เราโคตรคิดถึงเธอเลย เธอรู้ไหมว่า บางครั้งเราอยากจะถามเธอไปตรงๆว่าเธอเคยคิดว่า เธอชอบคนแบบเราบ้างไหม หรือเธอมีใจให้เราบ้างไหม แต่มันจะทุเรศเกินไปไหม อยู่ดีๆก็ไปถามแบบนั้นน่ะ ในขณะที่ตัวเราอ่ะควรจะต้องเป็นคนเปิดฉาก ที่แสดงออกให้เธอได้ทราบมากกว่าหรือเปล่า นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ว่าทำให้เรากลัวแล้วก็เกรงไง เราก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเราได้รู้ความรู้สึกของเธอก่อนเนี่ย มันน่าจะดีกว่า อย่างน้อยๆเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ในสถานะไหนสมควรพูดคำว่ารักกับเธอไหม หรือเราควรที่จะอยู่ในที่ของเรามากกว่าไง เธออย่าคิดว่าเราเป็นคนที่ว่าไม่กล้าหรืออะไรเลยนะ แต่จริงๆอ่ะมันก็คือแบบเดียวกันนั่นแหละ เธอคงไม่งงนะกับความเป็นเรา อืม เราก็อยากที่จะมี ครอบครัวที่ดี มีคนรักที่ใช่ บางครั้งเราก็ ดูกระจกดูหนังหน้าเรานะเว้ยแบบ เพ้อฝันไปเปล่าวะ คนแบบเธออะแล้วมันจะมา เนี่ยชอบคนแบบเรา หรือเราจะไปเป็นแฟนเธอเป็นคู่เธอเนี่ย สังคมของเธอจะรับเราได้เปล่า คนที่บ้านเธอจะรับได้ไหม เพื่อนเธอหรืออะไร เรากลัวว่าเธออะจะอายแล้วเธออะก็จะต้องอึดอัดว่าจะต้องรับความสัมพันธ์จากเรา และทำให้ตัวเธออะ ต้องมาอยู่ในจุดที่ว่ามันไม่สมควรจะอยู่ เธอควรจะได้อยู่จุดที่สูงกว่านั้น คนที่ดีกว่านั้น แต่เราก็ ห้ามใจไม่ได้ ห้ามใจไม่ได้ที่จะต้องเห็นเธอในทุกๆวัน เราดูสื่อโซเชียลเธอนะ พอเวลาเราเห็นเธออะ เรารู้สึกเรามี passion เรามีความสุขมาก ทำให้เรามีกำลังใจ เราก็ไม่รู้ดิ เราก็มโนของเราไปว่าเธอคือคนที่ใช่ของเราอะ พอเราได้เห็นเธอปุ๊บ เราก็มีกำลังใจ เราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวทำงานอะไรของเรา เสร็จจากงานหรืออะไร เราจะต้องเปิดดูเรื่องราวของเธอเสมอ แต่เธอไม่สามารถรู้ได้หรอก เพราะว่าเราจะทำให้เธอไม่รู้ไง เราอยากให้เธออะ มาเป็น คนในครอบครัวของเรา มาเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้กับเรา นะ เราคิดแบบนั้น เราคิดว่าชีวิตเรามันน่าจะ perfect มากๆ ถ้าเรามีเธออยู่ในชีวิต แต่เงื่อนไขชีวิตเรามันก็โคตรเยอะเลย เราก็ไม่อยากจะพูด มันก็เหมือนกับเป็นการที่ว่า พูดเพื่อให้ตัวเองอะ ดูดีหรือพูดเพื่อให้ตัวเองอะนะ ให้ว่าเป็นคนที่สามารถที่จะเลือกได้หรืออะไร แต่จริงๆไม่ใช่นะ เราไม่ได้ว่ามีตัวเลือกหรือเราไม่ได้คบใครเพื่อเลือก แต่เราที่ผ่านมาเราไม่ได้มีความคิดในด้านนี้นั่นเอง ก็มันยังเจอคนที่ยังไม่ใช่อ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้รู้สึก แล้วจะให้ทำยังไง มันก็ต้องปล่อยวางไง แต่พอมาเจอเธออ่ะ มันเป็นคนที่ใช่อ่ะ เออ แล้วเราก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นจริงในอนาคต เรา เราอยากที่จะสละโสด เราอยากที่จะใช้ชีวิตมากกว่าตัวคนเดียวแล้วอ่ะ อืม แต่เราข้อเสียเราก็เยอะนะ เราเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ แล้วก็บางครั้งก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมบางครั้งถึงได้เอาแน่เอานอนไม่ได้ในความรู้สึก เนี่ยแหละสิ่งที่เรากลัวเหลือเกิน กลัวว่าถ้าเกิดเราได้คบกันหรือเธอตกลงคบกับเราอยู่ในชีวิตของเราแล้ว เธอจะรับความเป็นเราไม่ได้ เราเป็นคนแปลกๆนะ อืม แต่อย่างไรก็เถอะ เราจะพยายามนะ เปลี่ยนตัวตนสมัย เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรแบบสม่ำเสมอ ที่ผ่านมาเราไม่กล้าเอง ไม่กล้าเข้าหาเธอ เราประหม่าในหลายๆอย่าง หน้าที่การงาน การเงิน หนังหน้า ส่วนสูง น้ำหนัก เธออาจจะมองว่าเราบ้าไปหรือเปล่า เราไม่บ้าหรอก เราเป็นคนแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้เราคิดว่าเรามีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนี้แล้วอ่ะ เราต้องการคบกับเธอแล้วนะ เรามีการไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ เราไม่รู้แหละว่าเธอคิดยังไง แต่เราคิดแบบนี้นะ วันนี้เราก็จะพูดกับเธอประมาณนี้แหละ เพราะวันนี้เรารู้สึกเรา เรามีความสุข เราอยากจะสื่อสารให้เธอได้ทราบแบบนี้นะ โอเค ก็จบแล้วนะคะ สำหรับ random ในวันนี้ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ ผลิตภัณฑ์เทียนหอมน้ำปูมีจัดจำหน่าย คลิปเก่าๆก็ไปดูได้นะ ไม่มีวันหมดอายุ ฝากช่อง TikTok สองช่อง Winnie เก้าสิบสี่ Tarot แพนเลิฟ Tarot Facebook เรียวนะคะ คลิปไปดูได้นะคะ อืม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะ คืนนี้